อันนี้เท่าไหร่พี่จานนี้เท่าไหร่ครับ
จานนี้เท่าไหร่จ๊ะ
จานนี้50 บาทบวกบัว1 กรัมเป็น60 บาทครับ
60 บาทเนี่ย
โอ้โห
คุ้มค่ากับการมามากอ่ะ ทีนะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปร้านขนมจีนแกงป่าปลาดุกตาก้องนะครับร้านนี้เราเคยถ่ายไปแล้วครับแล้วก็ติดใจมากถ้ามีโอกาสผ่านมาแถวนี้เราจะเข้ามาตลอดนะครับมาซื้อขนมจีนแล้วก็แกงป่าปลาดุกที่รสชาติสูตรเด็ดไม่เหมือนใครครับร้านนี้เขาจะมีโรงงานขนมจีนอยู่ข้างในบ้านนะครับทำขนมจีนเองแล้วก็เปิดขายเองนะครับซื้อขนมจีนอย่างเดียวก็ได้แล้วก็ไปทำน้ำยาไปขายเองอะไรก็แล้วแต่
ไป นี่เขาทำขนมจีนอยู่ตรงนี้ข้างหลัง เขาทำขนมจีนอยู่ตรงนี้ คือวันนี้เรารู้ว่าเราจะมาที่นี่ใช่ปะ เราก็เลย เอากระมังอะใส่ท้ายรถไว้เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำแข็ง ใส่น้ำแล้วก็จะเอาขนมจีนใส่รถไป มาแล้วสวัสดีค่ะ
นู่นเลยเข้าไปนู่นเลย
ว้าว
เจอกันนานเลย
อุ้ย อุ้ยหิวเลย
คนที่ยังไม่เคยดูก่อนมีอะไรบ้างนะ
อันนี้ นี่อันนี้เป็นแกงเขียวหวาน
ให้ดู
แกงเขียวหวาน
นี่แกงเขียวหวานอะไรเอ่ย
ไก่กับเลือดครับ
เขียวหวานไก่กับเลือด เลือดไก่เหรอจ๊ะ
เลือกคนถาม
<laughs> แล้วก็อันนี้จ้ะอุ้ยอันนี้เราชอบ
อันนี้เป็นลูกชิ้น
นี่ ลูกชิ้นที่ใช้เป็นลูกชิ้นปลาเยาวราชแท้ๆนี่
แล้วก็นี่ สูตรเด็ดของเด็ดอยู่นี่เลยที่เรามาตามวันนี้นะครับ
ทีเด็ดจ้ะ ทีเด็ด นี่
เนี่ยปลาดุกของเขาแล้วดูแกงป่าเขาเนี่ยครับสีจะไม่แดงนะเหมือนไม่ใช่แกงป่าแบบแถวอยุธยาบ้านเรานะครับ
ใช่มันจะเป็น
ก็เป็นแบบพริกแกงแบบพริกแกงสดใช่ไหมพี่ที่ใช้พริก
ใช่ใช่ปั่นเองทุกวันตอนเช้าทำเองครับผม
ขาไก่
เป็นแกงป่าเหมือนกันแต่ว่าเป็นขาไก่
นี่ก็ทีเด็ด แล้วก็ที่นี่เขาใส่เห็ดหอม
เปื่อยๆ
ใช่ใส่เห็ดตุ๋นไปด้วย
ด้วยค่ะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็น
แล้วก็อันนี้อร่อยคอหมูเนี่ยอันนี้อร่อย
ใช่
แกงป่าสันคอหมูเราตักเองทุกอย่างเลยอ่ะ
คอหมู มันจะนุ่มมากเลยนะครับ
ได้เลยได้เลย
แกงป่าเขาใส่ใบยี่หร่าใช่ปะใบยี่หร่ามัน
ยี่หร่าใช่
ใช่
จะหอมนะครับ
เด็ดอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้น้ำยาปูครับ
น้ำยาปูมันเพิ่งเพิ่มเข้ามาใช่ไหมคะ
น้ำยาปู
ใช่ใช่ครับ
จะหมดแล้วอ่ะ
จะหมดแล้วแต่ว่าขายดี
นี่
แล้วก็นี่สูตรคุณยายอยู่นี่
ใช่
นี่อันนี้เป็นน้ำพริกเราสั่งอันนี้กลับบ้านด้วย
น้ำพริก
เหมือนจะเป็นกุ้งใช่เป็นน้ำพริกที่ใส่กุ้ง
ใช่ใช่กุ้งใช่ครับ
นี่แบบสูตรโบราณนะครับจะออกหวานๆหน่อย
อยากให้เห็นความ ใช่ ใช่เห็นอันนี้คือกุ้งนะ
แล้วก็ มีกระดูกหมูอาจจะไปเร็วนิดนึงนะ
หมูตุ๋น
ซี่โครงตุ๋น
ซี่โครงตุ๋น
ซี่โครงตุ๋นนะครับแล้วก็อันเนี้ยหางปลาดุกเนี่ย
อันนี้เด็ดสุด
ใช่ หางเท่าไหร่พี่
อันนี้เด็ดสุด
30เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ห่างละ
ตั้งแต่
โอ้โห
30 บาท
ตอนนั้นยันตอนนี้ก็ราคาเดิมไม่ขึ้นราคา
เราลงไปประมาณปีแล้วปีกว่าแล้วไหม2 หรือ 2 ปี
เกือบ 2 ปีแล้ว2 ปีแล้ว
30 บาทนะครับ
เหมือนเดิมครับผม
แกงป่าก็ยังราคาเดิมคือแกงถ้วยละ50
ใช่ไม่ขึ้น
บาท
ใช่มัน
กินเลยปะกินก่อนเลยปะ
เอาด้วยไหมพี่กินไหม
หนึ่งจานอ่ะ
กิน 1
ได้
หนึ่งจาน
จานให้
ได้ได้
หนึ่งจาน
เอาอะไรดีครับผม
เอาโหลดบัวมีปลาดุก
ได้ บัวกี่กรัมดีครับผม
บัว1 กรัมก็ได้จ้ะ
บัว1 กรัม
อยากให้แบบราดใส่จานเลยได้ไหม
ได้ได้
โอเค เขาจะเอาโหลดบัวไปแช่ในนั้น
หลดบัวไม่ใช่สายบัวนะ
ใช่
แล้ว
ใช่มันคือโหลดบัว
หลดไม่เหมือนกับสายสายจะอยู่ข้างบนหลดจะอยู่ในโคน
ไม่ใช่ไหลบัว หลดอยู่ในโคน
ใช่
แต่ก็ต้องกับล้าง
แต่มันจะกรอบ
ใช่จะกรอบกว่ามันเหมือนรากของบัว
กรอบ อืม
อย่างนี้จานเท่าไหร่ครับ แบบ
ราดหางก็40นะ
40 บาทโอ้โห
ราดที่เริ่มต้น40ทุกอย่าง
เดี๋ยวดูนะครับ40 บาทเนี่ย
ไม่ว่าจะราดเนื้อราดหางราดส่วนไหนก็40 บาท
แล้วตัวมันไปไหนอะครับพี่
ตัวมันจะอยู่ นี่คือครึ่งตัวหลัง
อ๋อ อันนี้ครึ่งหลัง40 บาท
ใช่ไอ้ครึ่งหน้าจะหั่นมาไว้ตรงนี้เพราะ
อืม
อ่าฮะ
ว่าบางคนเขาชอบกินตรงนี้ที่มันจะมีกลิ่นพุงเนี่ยครับมันจะนิ่มมันจะเป็นพุงเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
ว่าที่ร้านเราจะไม่ได้แยกพุงล้วนใช่
อ๋อ
อืม
จะให้เป็นชิ้นติดพุง อันเนี้ยสำหรับคนที่ทานง่ายก็คือรูดปื๊ดไปเดียวก็ไม่มีกล้าง
อืม ไม่มีกลาง
อันนี้มันไม่ใช่หางนะมันคือครึ่งตัว
ครึ่ง
ครึ่ง
ของปลาดุก
ตัวหลัง
ตัวครึ่งตัว
นะครับเนี่ยเออครึ่งตัวหลังนะ
ใช่ใช่ ครับ
แล้วเรา add on ไอ้ตัวนี้ได้ไหม
ได้ครับเพิ่มได้หมดเลยแล้วแต่
เรา
เพิ่มมาเอาเพิ่มนี้
ลูกค้า
เพิ่มนี้ไปด้วยสัก
ด้วย
โอเคจัดไป
2 ชิ้น
เพิ่มมันนี้ไป
เพราะ texture มันต่างกันนะ
ใช่ใช่ครับ
หางมันจะนุ่มอันนี้มันจะหนึบๆนะ
นั่นแหละใช่
อืม
นี่ครับโอ้โห
อันนี้เอาชิ้นติดพุงไปป่ะเดี๋ยวเอาชิ้นติดพุงให้อันนี้
อืม
มันจะ
อ่ะฮะ
เนี่ยหนึบๆติดท้องติดหนัง
มา
โอ้ย
อะไรเงี้ยครับ
ราดเลยนะครับ
ข้นมากๆอ้าย
เอาให้ข้นๆเลย อันนี้ครับ
หลดบัวหลดบัวหลดบัว
หมดบัว
ต่อไปครับ บัวอีก 1 กรัม
หลดบัวเนี่ยเขา ไม่ได้ต้มนะเขาจะแช่ไว้
แช่
ใช่
มัน
ไว้
แช่ไว้เฉยๆใช่ครับให้
จะกรอบ
อืม
กรอบๆทานกรอบๆ
อันนี้เท่าไหร่พี่จานนี้เท่าไหร่ครับ
จานนี้เท่าไหร่จ๊ะ
จานนี้50 บาทบวกบัว1 กรัมเป็น60 บาทครับ
60 บาท
ดู60ดู60ถือโชว์หน่อย 60เนี่ย
มา
อันนี้ครับ
60 บาท เนี่ย
โอ้โห
คุ้มค่ากับการมามากอ่ะ
เดี๋ยวไปชิมที่โต๊ะครับผม
ไปเอาไปชิมที่โต๊ะเลยนะ
ครับ
ไป
ผักตรงนี้นะครับบริการตัวเองนะฟรีไหมพี่บริการผักฟรียกเว้นหลดบัว
ฟรีครับ ยกเว้นรสบัวอย่างเดียว
10 บาทไข่ต้มก็ฟองละ10 บาทนะครับ
หมูทอด
แล้วก็มีหมูทอดหมูทอดก็จะเป็นแบบเสียบไม้นะจะเป็นเสียบไม้แบบนี้นะครับ2 ไม้25 บาทเอาไว้กินแก้เผ็ดกับแกงป่าเนี่ยนะครับ
สองไม้ 25 โห มันเต็มจานไปหมดเลยอ่ะ มันเป็น60 บาทที่เต็มจานมากๆ อืม แบบนึงนะจ๊ะ ท่านั่งอ่ะ อืม สารภาพแล้วเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวมา อืม
<laughs>
อืม
พี่ถ่ายเบื้องหลังท่านั่งแบบท่านั่งแมนมาก
อืม
<laughs> ไข่ยังมะตูม
ชอบกินขนมจีนร้านนี้มากๆอ่ะ
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับก็คือออกจากโรงงานมาถึงร้านเลย
ใช่
เดินทางประมาณ
สองเวีย
2 เมตร
อืม ตัวหางอ่ะเนื้อมันนุ่ม เนื้อมันจะนุ่มๆเลย แล้วตัวนี้เป็นส่วนตัว
ส่วนหางเนี่ยก็คือว่าคนที่ไม่ชอบกินพวก ความที่เป็นมันเป็นหนังอะไรเงี้ยก็กินตรงหางหางมันจะนุ่มกว่า
อืม ใช่
ส่วนครึ่งบนมันจะหนึบ
ส่วนตัว เผ็ดนะไม่ใช่ไม่เผ็ด เนื้อมันแตกต่างกันเลย ไอ้ตรงตัวมันอะเนื้อมันจะแน่นกว่า แต่ตรงนี้เนื้อมันจะนุ่ม แต่ว่าปลาดุกที่เนี่ยไม่มีกลิ่นเลย เป็นปลาดุกที่กินได้อย่างสบายใจมากๆ จากใจคนไม่กินปลาดุกบอกเลยว่าปลาดุกที่เนี่ยอร่อย
เพราะเครื่องแกงเขาก็ช่วยด้วยนะ เครื่องแกงเขาเนี่ยเห็นแบบสีแบบนี้นะครับ แต่คือเต็มไปด้วยกลิ่นของสมุนไพรนะ
เขาบอกว่ากินกับอันนี้ใช่ปะ
กินกับไข่เป็ดยางมะตูม
กินกับนี้ โคตรฟินอะ อร่อยมาก ร้านเปิด 9 โมงปิดบ่าย 3หยุดทุกวันพุธ หยุดทุกวันพุธจ้ะ
มาได้เลยมีที่จอดรถแล้วนะครับ
มีตั้งนานแล้วจ้ะ
แล้วก็ขนมจีนก็ขายด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับขนมจีนไม่ติดครับขนมจีนลงขนมจีนมาได้
ซื้อแบบว่าซื้อขนมจีนอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็ไปทำน้ำยาไปขายเองอะไรก็แล้วแต่
เผ็ดนะจริงๆอะว่าบากว่าไม่ได้อะ ยิ่งมันหยุดกินมันยิ่งเผ็ดอะ
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ เอ๊